ในภาพที่เห็นตอนนี้นะคะ ตัวแทนฝ่ายฆราวาสสองท่านนะคะ จุดธูปเทียนบูชานะท่านแรกนะคะ นายกอบต.ตำบลมหาโพธิ์นะคะจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนะคะพระพิรุณประทานพรนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะก็คือพี่สมหมาย สัยวิจิตร์นะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธวรชัยยมงคลนะคะทำพิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีอย่างเป็นทางการนะคะ ในภาพนะก็เป็นญาติโยมนะก็จะเห็นว่าชาวบ้านอาจจะบางตานิดนึงเนื่องจากว่ายังไม่เสร็จภารกิจเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเป็น ผู้ที่สะดวกที่มาร่วมบุญก็นะมาร่วมบุญในวันนี้นะถือว่าเป็นวันที่เปิดงานแล้วอย่างเป็นทางการนะฝ่ายสงฆ์ก็จะเปิดเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้ฝ่ายฆราวาสก็ เปิดงานแล้วอย่างเป็นทางการในภาพ พี่สมหมายนะพี่สมหมายเป็นอุปถากวัดเขาดินนะคะ อย่างช้านานนะแล้วก็ดูแลพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างดีทีเดียวนะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็เป็นภรรยา นะก็คือพี่พัฒนะพี่พัฒอันนี้เป็นทีมของพี่สมหมายนะคะ ที่นำอาหารมาร่วมเป็น เจ้าภาพนะคะหลักอาหารถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นพี่พัฒนะคะพี่พัฒ ก็มาร่วมบุญกับพี่สมหมายเป็นแบบนี้มาอย่างช้านานนะคะ แล้วก็นี่เป็นของเครื่องไทยทานนะคะ ที่ พี่สมหมายและครอบครัวนะคะพี่พัฒนะนำมาถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ครบทุกรูปเลยนะคะรูปละชุดนะคะที่เห็นในภาพนะคะ เยอะมากเลยทีเดียวนะพี่สมหมายจัดเต็มนะทุกครั้งเลยนะที่มีพระสงฆ์หมู่ใหญ่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มปีติใจกับพี่ด้วยนะคะ น้อมพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรให้นะ พี่สมหมายนะแล้วก็พี่พัฒนะ สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะในภาพก็เป็นการกรวดน้ำรับพรนะเรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีเปิดนะคะ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะปริวาสกรรม วัดเขาดินมหาโพธิ์สระโบสถ์ลพบุรี 2566 นะคะ ตามภาพที่เห็นนะคะก็จะ สัปปายะนิดนึงนะคะสัปปายะนิดนึง เพราะว่าสถานที่ตั้งวัดก็อยู่ท้ายทุ่งนะคะ ภาพที่เห็นก็เป็นนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันค่ะพี่สมหมาย สัยวิจิตรและพี่พัฒน์ค่ะสาธุสาธุค่ะ